มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง เกมใหญ่ที่กัมพูชากำลังจะพลิกกระดานชนิดที่โลกต้องตะลึง ล่าสุดมีทฤษฎีสมคบคิด ที่หลักฐานแวดล้อมมันแน่นขึ้นเรื่อยๆว่า มหาอำนาจอย่างจีนไม่ทนกับระบอบฮุนอีกต่อไปแล้ว และกำลังวางตัวขุนพลเฒ่าผู้กุมอำนาจทหารที่แท้จริง ขึ้นมาเพื่อยึดอำนาจจากฮุนเซนและฮุนมาเน็ตแบบเบ็ดเสร็จ เกมนี้มันลึกซึ้งกว่าที่เราคิดเยอะครับ เพราะการส่งมอบอาวุธล่าสุดของจีน มันไม่ใช่การสนับสนุนฮุนเซน แต่มันคือการสถาปนาผู้นำคนใหม่ต่อหน้าต่อตาชาวโลก เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงประเด็นร้อนแรงที่ชายแดน ที่ดูเหมือนจะสงบ แต่ข้างในพนมเปญนี่ โอ้โห คลื่นใต้น้ำลูกใหญ่กำลังจะซัดเข้าฝั่งแล้วครับ พี่น้องครับ เรื่องที่กัมพูชาส่งโดรนมาสอดแนมเราจะ สิบเอ็ด ลำล่าสุดนี่ มันเป็นมุกเก่าๆของระบอบฮุน ที่ใช้ปลุกชาตินิยมเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ เวลาที่บ้านตัวเองกำลังจะลุกเป็นไฟครับ ตอนนี้ในบ้านเขานี่เละตุ้มเป๊ะครับ ทั้งเรื่องปากท้องที่ฮุนเซนเคยปากดีว่าจะขึ้นค่าแรงข่มไทย สุดท้ายก็เหลว คนงานประท้วงกันรายวัน เศรษฐกิจก็กำลังจะพังเพราะพิษสงครามชายแดนที่ตัวเองก่อ และลูกชายอย่างฮุนมาเน็ตก็กลายเป็นตัวตลกในเวทีโลก สื่อต่างชาติสับเละว่าเป็นได้แค่นายกฝึกหัดที่อยู่ใต้เงาของพ่อ นี่คือสภาพที่ระบอบฮุนกำลังเผชิญครับ อ่อนแอที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี และความอ่อนแอนี่แหละครับ ที่มันไปเปิดประตูให้พญามังกรกับพญาอินทรีต้องลงมาเดินหมากใหม่บนกระดานกัมพูชา และในภาวะที่ระบอบฮุนกำลังง่อนแง่นนี่แหละครับพี่น้อง ที่มหาอำนาจอย่างสหรัฐและจีน เริ่มมองเห็นตรงกันว่าต้องเปลี่ยนตัวผู้เล่น เพราะตระกูลฮุนกลายเป็นภาระที่ไม่สามารถไว้วางใจได้อีกต่อไป ฝั่งอเมริกาน่ะชัดเจนครับ เขาหนุนหลังสมรังสี กลุ่มการเมืองฝ่ายค้านมาตลอด อันนี้เราทราบกันดี แต่ที่มันลึกกว่านั้น และเป็นเกมที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็น คือการเดินหมากของจีน ก่อนหน้านี้เราอาจจะคิดว่าจีนหนุนหลังฮุนเซน แต่พี่น้องต้องเข้าใจใหม่นะครับ จีนไม่ได้หนุนตัวบุคคลครับ จีนหนุนผลประโยชน์ของตัวเองต่างหาก และผลประโยชน์ที่ใหญ่ที่สุดของจีนในกัมพูชา ก็คือฐานทัพเรือเรียม ที่จะใช้เป็นฐานที่มั่นทางยุทธศาสตร์ในอ่าวไทย เพื่อคานอำนาจกับอเมริกา การที่ระบอบฮุนอ่อนแอลงทุกวัน มีม็อบ มีความวุ่นวาย มันเสี่ยงต่อเสถียรภาพของฐานทัพเรือเรียม จีนต้องการผู้จัดการที่นิ่ง และคุมอยู่มากกว่านี้ครับ และคนที่จีนเลือกไม่ใช่ฮุนมาเน็ตครับ แต่คือสมเด็จพิชัยเสนาเตียบัน พี่น้องครับ เตียบันคือใคร เขาคืออดีตรัฐมนตรีกลาโหมที่ครองตำแหน่งยาวนานกว่า สามสิบห้า ปี เป็นนายพลห้าดาว เป็นผู้กุมอำนาจทหารที่แท้จริงในกัมพูชามาตลอด เขาไม่ใช่แค่นักการเมือง แต่เป็นขุนศึกที่มีบารมีและ connection กับปักกิ่งอย่างลึกซึ้ง ภาพที่เขาไปตรวจฐานทัพเรือเรียมเคียงข้างกับทูตจีนมันฟ้องทุกอย่าง
และนี่คือหลักฐานชิ้นโบแดงครับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามีข่าวใหญ่ว่าจีนได้มอบเรือรบฟริเกตชั้น Type โอ ห้า หก ซี จำนวน สอง ลำให้กัมพูชา นี่ไม่ใช่เรือตรวจการธรรมดานะครับ แต่มันคือเรือรบสมัยใหม่ที่ติดทั้งปืนใหญ่ ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบ ตอร์ปิโด และระบบป้องกันภัยทางอากาศ เป็นการยกระดับกองทัพเรือกัมพูชาแบบก้าวกระโดด แต่คำถามที่สำคัญที่สุดคือ ใครคือคนที่ดีลเรื่องนี้ ใครคือคนที่บินไปจีนเพื่อตรวจรับเรือรบ และประกาศความสำเร็จนี้ให้โลกรู้ ไม่ใช่ฮุนมาเน็ต นายกรัฐมนตรี ไม่ใช่เตียเซฮาลูกชายเตียบันที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมคนปัจจุบัน แต่เป็นเตียบันคนพ่อ ที่ตอนนี้มีตำแหน่งแค่ในสภาองคมนตรีเท่านั้น พี่น้องเห็นภาพไหมครับ ในทางการทูตและเกมแห่งอำนาจ นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุด มันเหมือนกับการส่งมอบกุญแจบริษัทให้กับประธานกิตติมศักดิ์แทนที่จะเป็น ซี อี โอ คนปัจจุบัน จีนกำลังสถาปนาเตียบันขึ้นมาอย่างเป็นทางการต่อหน้าชาวโลก พวกเขากำลังบอกทุกคนว่า นี่คือคนที่ดีลด้วย นี่คือคนที่ไว้วางใจให้คุมยุทโธปกรณ์ที่ล้ำที่สุดที่กูให้ มันคือการตบหน้าตระกูลฮุนอย่างแรง และเป็นการมอบทั้งบารมี ทั้งอำนาจ ทั้งความชอบธรรมทางการทหารให้กับเตียบันแบบเต็มๆ เพื่อเตรียมการสำหรับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงครับ ในขณะที่เตียบันกำลังเฉิดฉายในเวทีโลก ตระกูลฮุนกลับหัวหดอยู่แต่ในประเทศ เพราะสถานการณ์ชายแดนที่พวกเขาก่อขึ้นเอง มันได้ย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองอย่างแสนสาหัสครับ การกระทำที่ป่าเถื่อนของกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นการยิงใส่พื้นที่พลเรือนของไทย หรือการลอบวางกับระเบิดสังหารบุคคล ซึ่งเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวาอย่างชัดเจนทำให้ประชาคมโลกเขารับไม่ได้ครับ กระทรวงการต่างประเทศของไทยเราออกแถลงการประณามอย่างรุนแรงที่สุด ต่อการกระทำของกัมพูชาที่โจมตีเป้าหมายที่ไม่ใช่ทหาร ด้านกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกาก็ออกมาแสดงความกังวลอย่างยิ่ง และตกใจเป็นพิเศษต่อรายงานการทำร้ายพลเรือนบริสุทธิ์ สหภาพยุโรปหรือ อี ยู ก็เรียกร้องให้ทั้งสองฝ่ายเคารพกฎหมายระหว่างประเทศ พร้อมทั้งมอบเงินช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมกว่า เจ็ดแสน ยูโร ให้กับพลเรือนที่ได้รับผลกระทบ เสียงเหล่านี้มันดังไปทั่วโลกครับ แม้แต่ในโลกออนไลน์อย่างเว็บบอร์ด Reddit ชาวเน็ตต่างชาติเขาก็ดูออกครับ มีคนหนึ่งคอมเมนต์ว่า จากการที่พยายามจะสร้างภาพให้ฮุนมาเน็ตเป็นวีรบุรุษของชาติ พวกเขากลับต้องพบกับความสูญเสียอย่างใหญ่หลวง และทำให้ตัวเองดูแย่ในสายตานานาชาติ จากการยิงถล่มพลเรือน หรืออีกคอมเมนต์ที่บอกว่า ชัดเจนว่ากัมพูชาละเมิดอนุสัญญาเจนีวา ที่ห้ามโจมตีพลเรือนโรงพยาบาล
ที่เจ็บที่สุดก็คือ มีคอมเมนต์จากคนที่ระบุว่าเป็นชาวกัมพูชาเองเข้ามาตอบว่า ในฐานะคนกัมพูชา ผมเห็นด้วยกับมุมมองของคุณ พวกเราหลายคนเห็นว่ากลยุทธ์เหล่านี้ถูกใช้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศ
นี่แหละครับ คือสถานการณ์ที่แท้จริง กัมพูชากำลังถูกโลกโดดเดี่ยว รัฐบาลฮุนกำลังจะล้มละลาย ทั้งทางเศรษฐกิจและทางการทูต และในสุญญากาศแห่งอำนาจนี้เอง ที่จีนได้ส่งเตียบัน พร้อมเรือรบฟริเกต เข้ามาเพื่อเตรียมจัดระเบียบใหม่ทั้งหมดครับ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นภาพการเมืองระหว่างประเทศที่โหดร้ายและเฉียบคมครับพี่น้อง มันคือเกมหมากรุกของมหาอำนาจ ที่ตัวหมากอย่างประเทศเล็ก ๆ สามารถถูกเปลี่ยนได้ทุกเมื่อหากหมดประโยชน์ ตระกูลฮุนเคยเป็นสินทรัพย์ของจีน แต่ด้วยความล้มเหลวในการบริหารเศรษฐกิจ ความไร้เสถียรภาพทางการเมือง และการสร้างปัญหาไม่หยุดหย่อนกับเพื่อนบ้านอย่างไทยทำให้พวกเขากลายเป็นหนี้สินที่จีนต้องรีบตัดทิ้งครับ การที่จีนเลือกเตียบัน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่เป็นการลงทุนที่ฉลาดกว่าในมุมมองของปักกิ่ง เพราะเป็นการเปลี่ยนจากการลงทุนในราชวงศ์การเมืองที่ผันผวน ไปสู่การลงทุนในสถาบันทหารที่มีเสถียรภาพและควบคุมได้ง่ายกว่า เตียบันคือหลักประกันที่แท้จริงว่า ฐานทัพเรือเรียม และผลประโยชน์ทั้งหมดของจีนจะปลอดภัย ไม่ว่าการเมืองภายในพนมเปญจะวุ่นวายแค่ไหนก็ตาม สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในกัมพูชาจึงไม่ใช่แค่การเปลี่ยนรัฐบาล แต่มันคือการปะทะกันระหว่างอำนาจเก่าของตระกูลฮุนที่กำลังจะหมดลมหายใจ กับอำนาจใหม่ของฝ่ายทหารที่นำโดยเตียบัน ซึ่งมีจีนเป็นพี่ใหญ่คอยหนุนหลังอยู่ และแน่นอนว่าประชาชนชาวกัมพูชาผู้บริสุทธิ์ คือผู้ที่จะต้องรับเคราะห์จากความขัดแย้งครั้งนี้ไปเต็มๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจอย่างยิ่งครับ สรุปสั้นๆนะครับพี่น้อง สถานการณ์ในกัมพูชาตอนนี้เปราะบางสุดๆครับ หนึ่ง. ระบอบฮุนกำลังล้มเหลวอย่างหนัก เศรษฐกิจพัง ประชาชนเดือดร้อน และกลายเป็นตัวตลกในเวทีโลก สอง. ความล้มเหลวนี้ทำให้พวกเขาเป็นภาระของมหาอำนาจ ทั้งจีนและสหรัฐที่ต้องการรักษาผลประโยชน์ของตัวเองในพื้นที่ สาม. จีนได้ส่งสัญญาณเปลี่ยนตัวผู้เล่นอย่างชัดเจน โดยไม่เลือกฮุนมาเน็ต แต่กลับไปหนุนหลังขุนพลเฒ่าผู้กุมอำนาจทหารที่แท้จริงอย่างเตียบัน และ สี่. หลักฐานชิ้นสำคัญคือการมอบเรือรบฟริเกตให้เตียบันเป็นคนรับหน้า ซึ่งเปรียบเสมือนการสถาปนาอำนาจใหม่อย่างเป็นทางการ ทั้งหมดนี้กำลังนำกัมพูชาไปสู่ปากเหวของการเปลี่ยนแปลงอำนาจครั้งใหญ่ ที่อาจจะเป็นการรัฐประหาร หรือสงครามกลางเมืองที่กำลังจะประทุขึ้นทุกขณะครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ แอท คิม Property Live ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากกันไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม property live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ